คันเปียกเลยพี่น้อง พี่น้อง มีแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง เก็บกันพี่น้อง นี่ คันเปียก เอาดูเลยพี่น้อง ปลาน้อยนะครับ โอ้ย เบ็ดตกเลยพี่น้อง โอ้ ปลากดด้วยนะพี่น้อง ปลากด ปลากดครับ เก็บ เก็บ ไข่นกเลยพี่น้อง ทองครับ พี่น้องครับ นะครับ ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้อง นะครับ เป็นของปลา ไปพี่น้อง ยามไปครับ <laughs> โอ้ เงียบดีแท้ หลังนี้ก็เงียบพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังนี้ก็ทรงห้อยลากแต่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง โอ้ คักหลายใส่ให้แล้วก่อนก็บ่ได้เนาะเมื่อคืน <laughs> ตกดีคักพี่น้องในช่วงนี้ เช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคักนะครับ <coughs> เก็บครับผม เฮ้ย มีแต้มบ่พี่น้อง หลังนี้ใครมีฮอยดึงพี่น้องนี่ครับ คันเปียกเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง มีแต้มด้วยนี่ มีแต้มด้วยนี่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เอา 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 เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เห็นนิ่งๆ <laughs> คันเปียก คันจมเลยพี่น้อง โอ้โห ขาวโจโละพี่น้อง มาแล้ว โอ้โห ดิ้นแฮง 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 มาแล้วแต้มแรกพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่กำลังสวยเลย ขาวโจโละ ขาวโจโละ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกของเขา โอ้ เอา เก็บครับพี่น้อง <laughs> นะ โอ้ คันได้ใส่เบ็ดเบิดเพิ่งจะดีอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ มันขาบพี่น้องเอ้ย เข้าตรงเบ้าตาพอดี นี่ฮะ อื่น นี่ <laughs> มองไปนัวบ่ติดพี่น้อง เห็นเบ็ดจมๆ เปียกๆ เอา เจียวครับ มันๆ ครับ นะครับ ฮอยเพิ่นหว่านข้าวไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฤดูทำนา ก็เลยบ่ได้ไปหาใส่เบ็ดในท่งไฮ่ท่งนาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวเพิ่นเพิ่งจะลง <laughs> ฝนมันตกกวนเพิ่นหัวได้หว่านข้าว ช่วงนี้ก็มาหาใส่เบ็ดตามห้วยตามหนองก่อนพี่น้อง เฮ้ย เอาทางนี้ก็ติดด้วยนะพี่น้องนี่ ปลาค่อน้อย เอา แต้มที่สองมาแล้ว เออ นัวบ่ติด นี่ มา ขาวโจโละ ขาวโจโละ เอา ติดๆ กันเลยพี่น้อง เรียงๆ กันเลย ต่อจากหลังเมื่อกี้อยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะ แต้มที่สองมาแล้ว เอา มันๆ ครับพี่น้อง เรียงกันเลยครับผม เก็บครับ ไปพี่น้อง ยามต่อไปครับ อู้ ทางลงยากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ติดบ่ โอ้ เป็นฮอยเต็นเหยื่อซื่อเด้อนี่ <laughs> โอ้ น้ำขึ้นอยู่พี่น้อง โอ้ สะบัดเหยื่อไปซื่อพี่น้อง หล่อนเลย <laughs> นี่แหละครับ บ่ได้มาหาใส่ บ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อตอนคืนเป็นซี่แหละครับพี่น้อง ไปครับผม เก็บครับพี่น้อง สองแต้มพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งของยากพี่น้อง เพราะว่ามันหกหลาย อีกอย่างหนึ่ง ไอ้แข่ง ใส่แข่งฝนนำเมื่อวานนี่ <laughs> เลยรีบ บ่รู้หม่องใดเป็นหม่องใด อันนี้ก็เป็นฮอยดึงอยู่เด้พี่น้องนะครับ แต่จะอยู่บ่แค่นั้นแหละพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ โอ้ย ติดอยู่พี่น้อง โอ้ ดูว่าตายพี่น้องเอ้ย แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย ติด ของหญ้าตายไปครับผม เก็บครับ แดดเดียวครับ สามแต้มงามๆ ต่อเบิ่งครับ โอ้ ทางนี้ก็มีตัวเดียวพี่น้องนะครับ ขาวจันทร์พานอยู่ ตายหมดเลยนะครับ โอ้ หอยมันต้นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เหลือนะครับ เล่นจนเบ็ดเหงาพี่น้องนะครับ นะครับ เบ็ดเหงาเลย นะครับผม แต้มที่สี่มาแล้วครับพี่น้อง ติดๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย ติดๆ กับแต้มที่สาม ตายคือกัน <laughs> เอา ลุ้นต่อพี่น้อง นะครับ อู้ มันดิ้นจนแบบ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ อู้ ติดแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง ไป ขออนุญาตเก็บครับผม ปักไปนี่พี่น้อง มา สี่แต้มแล้วพี่น้อง เอ้า มันๆ ครับผม ยามต่อกันไปเรื่อยๆ ครับ กับบรรยากาศริมห้วยตอนเช้าเนี่ยพี่น้อง แถวนี้ได้ใส่ว่า โอ้ย ทางลงอยู่ ไปเบิ่งครับ <laughs> ฟ้าวใส่ฟ้าวเลยพี่น้อง แข่งฝน ฝนก็ตก โอ้โห ปลาเล่นน้ำ จ้อมๆ อยู่ บ่กินเบ็ด ได้แต้มที่สี่เหมือนกันพี่น้อง กินบ่นี่ เอ้า เหยื่อหอกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้ครับ มีปลามากินพอดี เอ๊ะ อีกหลังหนึ่งอยู่ไสวะ เดี๋ยวๆ ใส่ไว้แถวนี้อยู่นะ โอ้ เห็นคันแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ติดอีกบ้าง พู้นนะครับ ไปดึงหญ้าพี่น้องพู้นนะครับ ดึงเข้ามาพี้เลยไหม หลุดหรือมั่งเนี่ย อู้ หลุดอีหลีพี่น้อง นะครับ เกี่ยวกิ่งไม้ โอ้ เสียดายเดี๋ยววะ ไป เก็บครับ ทางสั้นเลยพี่น้อง เบิ่งยากเลยพี่น้อง จักเทื่อว่าปลาดึงบ่ดึง เทื่อก็เห็นอยู่จั่งซั้นพี่น้อง พอไปใกล้ก็ดึง บางทีก็ตาย ต้องลงไปเบิ่งทุกหลังพี่น้อง แล้วค่อยย่างมาเก็บ <laughs> อันนี้ก็ถึงย่อนๆ โอ้ เหงื่อร้อน <coughs> ไปครับผม ขออนุญาตเก็บครับ อู้ เสียงกบนะ ฮะ บ่เป็นหยัง ยังว่ามากินเบ็ดแล้วไปกบเนี่ย <laughs> โอ้ย แต้มที่สี่มาคือเงียบพี่น้อง โอ้ย มีแต่เหยื่อหล่อนเลยพี่น้องเอ้ย สิละ ผมมายามดีนัก ตอนแรก ตอนกลางคืน <laughs> ครับผม ครับ แต่ก่อนมาหาเมี่ยมตามห้วยตามหนองบางนี่แหละพี่น้อง มันนี่ก็ยินไฟห่างๆ เก่าๆ ด้วยพี่น้องนะ ไว้สันนะ ไว้สันนี่ไฟ น้ำก็มาทับถมอยู่นี่เบิด ไปครับพี่น้อง ยามครับ หลังนี้ใครมีอาการพี่น้อง แต่ย่านมันหลุดอะพี่น้องนะครับ เบิ่งเส้น เออ บ่แน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าขาวๆ อยู่เด้ล่ะ มันแม่นตายอีกแล้วบ่นี่ นะฮะ เบ็ดจนมิ่นอันนี้เลยไหม อู้ ตายแล้วพี่น้องนะครับ เห็นบ่ครับ นะ ว่าแล้ว ตายอีกแล้ว อู้ เสียบจังคัก <laughs> โอ้ แต้มที่ห้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หมุนติ้วๆ เลย สันเบ็ด โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ ทรงคืออยากตกอยู่พี่น้อง เช้านี่พี่น้อง ไปครับ พายามไปครับ เงียบแต่หลังนี่ ตึงอยู่คือเก่า เนี่ย หญ้าหกหลายพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ อยู่หลังฝายพี่น้อง มันฝายเก่า กิ่งไม้ทับถมเต็ม เอ้า เย้ย เอา ปล่อยไว้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมายามมันสั่น <laughs> เหยื่อฮวกยังอยู่ ให้เบิ่งมันใกล้กันนี่เด้ โอ้ สั่นทีหลีอยู่คือเก่า ติดซะบ่ ไข่นกหยังนี่พี่น้อง ไข่นกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปลาก่อน โอ้ เหยื่อร่อน เก็บครับสั่น โอ้ ไข่นกด้วยพี่น้องนี่ สี่ฟองครับ นี่ครับ อยู่ริมห้วยพี่น้อง ไข่นกหยังนะ เอาพี่น้องบ่ต้องกวนมันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปครับผม เรื่อยๆ ครับ โอ้ มีแต้มอีกแล้วทีนี้ แต้มที่หกบ่ แมงวันก็หลายหลาย มันหันไปใส่ตัวนี้ อึ๊บ โอ้ย เหยื่อร่อน <laughs> กู้ครับ เบิ่งกัน โอ้ เซ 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 เหยื่อร่อนเหยื่อร่อน นั่งขึ้นหนิ่งกันพี่น้อง เอาล้างไปก่อน เดี๋ยว เนี่ยหกกับหกพี่น้องเอ้ย อีกเหตุผลหนึ่งที่บ่ได้มายามตอนคืนหกไหล <laughs> นะมาตามตอนวันนึงยังหลงหม่องพี่น้อง เอ้า หวกยังเหลือพี่น้องเอาใส่ไปพี่น้อง ไปครับยามต่อครับ พี่น้อง หลังนี้ใครว่ามีห้อยดึงพี่น้อง เป็นป่าหน่อยหรือป่าใหญ่ นะฮะ นะคุณครับนะ อุ้ย หกลายนะครับ <laughs> ดึงค่อยเลย ป่าหน่อยเลย นะครับ นะครับโอ้ห้อยเบ็ดจมเลยพี่น้องเนี่ย คือโบเน่ได้เลย โอ้ปรากฏด้วยเนี่ยพี่น้อง ปรากฏครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง สรุปว่าเป็นปลากดพี่น้อง โอ้ใส่กำลังงามเลยพี่น้องนะครับ เอา นานๆจะได้ปรากฏทีพี่น้อง <laughs> มาแล้วพี่น้อง แต้มที่6มานี่เห็นไหมแต้มที่6เอามันมาครับพี่น้องเก็บครับผม อุ้ย ไข่มีตึงอยู่พี่น้องนะครับพี่น้อง มองบ่เห็นเลยพี่น้อง ว่าอี ว่ามีอย่างติดบ่มันยังผ่าน เพราะมันสั้นไหลพี่น้อง เป็นเบ็ดโค้งอยู่เลย คุณนะครับพี่น้อง ลองลงไปเบิ่งครับ คุณครับสั้นพักนึงแนวพี่น้อง โอ้อยู่บ่อยู่บ่ เดี๋ยวนี้กัน นะครับ นี่พี่น้อง เบ็ดโค้งเลย โอ้ ปลายัง อุ้ย ปลาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเก็บครับ อุ้ย ดึงสะเบ็ดโค้งเลยพี่น้องหน่อย <laughs> นะฮะก็ใส่งามๆอยู่เลยพี่น้องหน่อยปลาคอยไงแต่ก็ ใส่กำลังนี่ครับกำลังต้มกำลังแซ่บเลยพี่น้องนี่ เอามาแล้วผมแกมที่7ครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหนะครับดึงเครือขึ้นมาให้พี่น้องเลย โอ้ดึงหักดึงแน่ปลานัวปลาคอยไงนัวโตใส่โล แต่โตงามอยู่ครับพี่น้องขาเจ้าโลขออนุญาตเก็บครับ อู้นะ <laughs> กว่าจะขึ้นมาได้สั้นเลยพี่น้องเอ้ย เก็บครับผม พี่น้อง8แต้ม8แต้มแล้วไปเบิ้งรุ่น แต้มต่อไปมีบ่ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ โอ้ ติดตัวเนี่ยพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้อง แต้มที่9นะครับ หอยอ่อนต้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มันดึงอะ ดึงหอยอ่อนต้นอยู่เลย โอ้ติดเขาเบ้าตา นี่ นี่พี่น้อง โอ้โหเบ็ดจมเลย <laughs> โอ้โห กบ เอาสะเบ็ดเหยาเลยพี่น้อง อู้ มันดึงยังไงจึง <laughs> เบ็ดขึ้นมาขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย ใส่กำลังงามพี่น้อง เอาโจโล เอา นะครับ <laughs> สูงคัก เฮ้ย สั่นหลาย โห ตาแทบกระเด็นออกมาพี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดเหยาเบิดพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บครับผม มาแล้วครับผม มาครับผม 8 9 แต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ลุ้นต่อไป บางคนถูกปลากด บางนี่ถูกปลาค่อ ลุ้นครับ มีอีกบ่ คือนิ่งๆ กินซิ่งแท้ นะครับ ทางลง ยากหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ คือจะบ่ติดเลยพี่น้อง คือเงียบแท้ เดี๋ยวหกยังไม่ได้ตายพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปก่อนเนาะ ต้องคุณนี่ใครมีพายน้ำพี่น้อง ไม่รู้พายน้ำหยังพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปครับ นะครับ บรรยากาศท้องทุ่ง สวยงาม ไป ยามเบ็ดต่อ ที่ห้วยเฮา โอ้ แต้มอีกบ่ <laughs> อึ๊บ ใส่ตามฝั่งที่ดินพังทลายลงอะพี่น้อง เออ เงียบกริบแท้ มีแต้มบ่ แต่เส้นมันตึงๆ อยู่เด้อพี่น้อง โอ้โห รองเท้าไผลอยน้ำมานี่ ฮะ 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 โอ้ เกี่ยวหญ้าข้างล่าง โอ้ มันมีพายน้ำมาทางนี้ ทางนี้ก็เบ็ดย่อนหลาย อยู่วะ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง อันนี้ใส่ <laughs> ไอ้เหยื่อไอ้นี่พี่น้องนี่ เหยื่อแมงลิ้นหมาหรือหอยทากพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ เก็บมาสองหลังเมื่อกี้ เห็นหม่องนี้คล้ายๆ มีพายน้ำพี่น้อง ดังปวบๆ อยู่ แม่นปลาบ่ หรือหนุ่มต้น มันจะละพัดทินคิดไปเอง นี่หม่องนี้ หม่องนี้ เออ แม่นบ่พี่น้อง ลุ้น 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 เห็นพายน้ำมาทางไหนพี่น้อง หลังนี้บ่ เออ แม่นอยู่พี่น้อง นะครับ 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 สายตึงอยู่ เบิ่งปลา เบิ่งปลา เอ้า ปลาค่อน้อย อุ้ย มาแล้วพี่น้อง แต้มที่ 10 ครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้าว ขาวโจโล <laughs> มาครับผม 10 แต้มแล้วครับ อ่ะ นี่แหละ ใส่แดดเดียวกำลังแซ่บ ขออนุญาตเก็บครับผม แต้มที่ 10 ครับ ไปพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ คล้ายๆ เมื่อกี้กล้องมีปัญหาพี่น้องเอ้ย เป็นหยังน้อเนี่ย จะบอกว่าโดนฝนเมื่อวาน <laughs> ไป 10 แต้มแล้วครับพี่น้อง ยามต่อ เอ้า หลังนี้อยู่ไส เอ้า บ่ใส่อยู่หม่องนี้ โอ้ คือใส่จังเลยหม่องนี้ ใส่เหยื่อหยัง โอ้ เหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้องนี่ บ่กินเลยไหม เก็บครับ อู้ พี่น้อง พุ่นอยู่พุ่นพี่น้อง ขาวๆ โจโลอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ ปลายเบ็ดพี่น้อง โอ้ ติดเด้อ ฝั่งนั่นน่ะ เอา เดี๋ยวไปยามฝั่งนี้กันครับพี่น้อง จักตายยังน่ะ ขาวโจโลอยู่ เอา ขออนุญาตลงเบ็ด ใส่ไว้จากหลังมึง โอ้โห พี่น้อง นี่ หางแตนพี่น้อง แต่เป็นหางแตนฮ้าง โอ้ คันแตนอยู่นี่ โอ้ เสร็จหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะ ไปครับผม เออ เอ๊ะ หม่องนี้บ่ใส่บ่ โอ้ ใส่แต่หม่องนี้ติฮะ เก็บครับ โอ้ โอ้ นี่ก็ฮอยดึงกันนี่เด้อพี่น้องนะครับ จนเบ็ดจังพี่น้องเอ้ย คักแท้วะ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เอ๊ะ ตรงนี้ว่าใส่อยู่หลังหนึ่ง บ่ได้ใส่บ่ เออ อ่ะครับผม ไปเบิ่งหลังพุ้นครับ เห็นเดียว ห้อยโอนต้นอยู่ครับพี่น้อง แต้มที่ 10 ไหนฮะ อยู่ไสอะ เมื่อกี้ โอ้ นั่นนะพี่น้อง <laughs> ลงทางใดน้อวะทีนี้ คือสั่นแท้ โอ้โห โอ้ สั่นคัก นี่ครับ ตายแล้วบ่ มองไม่เห็นแต่ไกล ขาวโจโละอยู่ <laughs> โอ้ ตายอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่เหลือ โอ้ ใส่งามเลยเนี่ยพี่น้องนี่ นะครับ โอ้โห อ่ะ แต้มที่ 11 พี่น้องเอ้ย ได้ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งแล้ว <laughs> เอา ขออนุญาตเก็บครับ ไว้ก่อน เดี๋ยวก็ใส่ถุง ไปเบิ่งหลังนี่กัน ใส่แล้วพี่น้อง หกหกพี่น้อง ใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องเบ็ด อู้ อันนี้ก็ฮอยดึงอยู่พี่น้อง จนเส้นย่นเลยพุ่นนะครับพี่น้อง แต่คือจะบ่อยู่บ่ ว้า อีหลี โอ้ บ่อยู่พี่น้อง เสียงหยัง เสียงข้างหน้า เสียงหยังพี่น้อง เสียงปลา เสียงหยังเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ เป็นเบ็ด เงาเบ็ดย่นเบิดพี่น้อง โอ้ คักเลยว่ะ โอ้ หลังพุ้นก็ หลังพุ้นก็เงียบพี่น้อง ไปครับผม เก็บสองหลังนี้กันครับ พี่น้อง หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นได้ยินเสียงปลาดิ้นพี่น้อง สองรอบแล้วเมื่อกี้ ไปเบิ่ง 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 หลังใด คือดังแฮงแท้ ตัวนี้ขนาดใด คือดังควกๆ แท้ ใด อยู่ไส หลังนี้บ่ หลังนี้คือนิ่งๆ หลังนี้บ่ คือนิ่งๆ อู้ ไผน้ำอยู่ทั้งพี้พี่น้อง เอา ไปเบิ่งก่อน ทางใด หลังสุดท้ายนี่บ่ เออ แม่นอีหลีพี่น้อง หลังสุดท้าย นะครับ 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 ปลายังพี่น้อง ปลาค่อเบิ่ง อู้ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ดึงแฮงหลาย ปลาเสียมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน โอ้ย ดังตุบตับตุบตับ หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นว่าปลาค่อใหญ่ โอ้ย ดึงดังล้อกันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ไป ขออนุญาตเก็บครับ โอ้ ดังคักเอาเรื่อง ครับผม อู้ กล้องกันโดนความชื้นพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ ปลาเสียม ปลาเสียม <laughs> แต้มที่ 12 แล้วพี่น้องเอ้ย โลนึงละ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง <laughs> พอดีมายามเบ็ดดวงนี้ ลืมเบิ่งเบ็ดดวงนี้พี่น้อง ติดอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับ แต้มที่ 13 มาแล้วพี่น้องเนี่ย แต่ว่าตายพี่น้อง โอ้ เกี่ยวหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ไปครับผม โอ้ หมานๆ ครับ ย่างข้ามไปต้องเบิ่งดีๆ มันใส่หกลืมหม่องเจ้าของพี่น้อง ไปครับผม หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น ย้อนมาเก็บเบ็ดพี่น้อง คือเก็บข้าม เพราะว่าใส่แบบฟ้าวๆ หลังนี้ไม่ติดพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ เห็นแต่หางปลาพี่น้อง นะครับ เป็นหางปลาไปเลยครับพี่น้อง นี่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  นี่ครับ <laughs> เก็บข้ามไปพี่น้อง เบิ่ง โอ้โห โอ้โห ใส่ดิ โอ้ ใส่กำลังงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแล้วพี่น้อง แต้มที่ 14 ว้า เฮ้อ เก็บเบ็ดข้ามพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ หลุดบ่ หลุดบ่ เอา เอา แต้มงามๆ พี่น้องมาแล้ว แต้มที่ 14 <laughs> โอ้ ส่งท้าย โอ้ เกือบจะหลุดเลยเด้อพี่น้องนี่ เล็บขอบปากล่างเลย โอ้ น้ำเข้า มาแล้ว เก็บครับผม แต้มที่ 14 ครับ มาเลยพี่น้อง แต้มที่ 14 พี่น้องเอ้ย โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกพี่น้อง นะครับผม 14 อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม อู้ หนักตึงๆ เลยพี่น้องเอ้ย ยอด ครับผม ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ได้ไปทั้งหมด 14 แต้มนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องนี่ครับ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย แบบกับเบ็ดเหยื่อฮอกนะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ำพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดบ่เบิดดอกพี่น้อง สรุปก็ใส่ไปประมาณ 15 หลัง เอ้ย 35 หลังพี่น้อง <laughs> เอามา 40 กว่าหลัง กับเบ็ดเหยื่อฮอกนะพี่น้องนะ ก็พอได้ต้ม ได้ป่นอยู่พี่น้อง 14 แต้ม ได้ปลาดุก เอ้ย ปลาเคาะ ปลาเสียม แล้วก็ปลาไอ้กดครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม เดี๋ยวมาคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพาพี่น้องมาหาอยู่หากินทางไหนก็รอติดตามรับชมครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ หมานครับ ผมพี่น้อง ผลงานใส่เบ็ดเช้านี้ครับ นะครับ โอ้ หมานคักพี่น้องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ตัวหนึ่ง ตัวน้อยปล่อยไปแล้วพี่น้อง ครับผม มันๆ อยู่ครับพี่น้อง นะครับ ปลาค่อใหญ่ ได้ปลาค่อใหญ่มาตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่งามๆ ได้ปลากดมาด้วย ปลาเสียม โอ้ ตายแล้วพวกนี้ <laughs> โอเคครับผม อนุญาตเก็บครับ